ค่ะวันนี้นะคะ รีวิวกระเป๋าสีดำอีกใบหนึ่งค่ะ เป็น wallet นะคะ ใบนี้นะคะหยกเรียกว่างานซิปตัว L นะคะ เป็นงานคล้องแขนแบบนี้ค่ะ สามารถคล้องแขนได้นะคะ แล้วก็สามารถใส่สตางค์ได้ด้วยนะคะ ใบก็จะใหญ่ประมาณนี้นะคะ ถามว่าใหญ่มากไหมก็ไม่มากเท่าไหร่ ใครชอบกระเป๋าใบใหญ่ๆถือเก๋ๆนะคะ ใบนี้ได้เลยค่ะ สามารถใส่ปากกาได้ด้วยนะคะสำหรับใบนี้นะคะ นะคะ มีสายคล้องแขนนะคะ สายคล้องแขนตรงนี้นะคะ สามารถถอดออกได้แบบนี้นะคะ สายก็เป็นหนังจระเข้เหมือนกันนะคะ ถ้าเราจะถือเป็นคลัชธรรมดาธรรมดาไปงานกลางคืนก็ได้นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดสมมุติเราจะถือเก๋ๆในระหว่างวันนะคะ ก็ใส่สายคล้องแขนเพิ่มไปเลยค่ะ กันของหายด้วยนะคะ จะบอกว่าบางท่านนะคะ ชอบวางกระเป๋าลืมทิ้งไว้นะคะ ก็มีสายคล้องมือก็ช่วยได้ค่ะ งานตัวนี้นะคะ เป็นงานหนังจระเข้น้ำจืดทองบ้องนะคะ แล้วบ้องสวยมากๆเลยค่ะ ดูงานกันนะคะ นี่ไม่มีรอยต่อด้วยนะจะบอกให้งานของหยกนะคะ ตรงก้นกระเป๋าตรงนี้นะคะ เราไม่ได้ต่อนะคะ เพราะฉะนั้นหนังด้านหน้านะคะ กับด้านหลังฝั่งนี้นะคะ เป็นงานชิ้นเดียวค่ะ งานอะไหล่สีทองนะคะ ตัวนี้รูดซิปดูด้านในกันค่ะ ด้านในนะคะเป็นซิปตัว L แบบนี้นะคะ เปิดได้แบบนี้เลยนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะมีช่องใส่เหรียญนะคะ ไม่หลุดออกจากกระเป๋านะคะ และสามารถใส่บัตรเครดิตได้นะคะ ถึง 12 ใบค่ะ เพราะฝั่งนี้ใส่ได้ 6 ใบนะคะ และฝั่งนี้ได้อีก 6 ใบนะคะ ด้านหลังตรงนี้นะคะ มีช่องใส่ของด้วยนะคะสองฝั่งนะคะ โอ้ยดีเลิศเลอค่ะ และบางด้วยนะคะ มีช่องซิปตรงนี้นะคะ ช่องซิปตรงนี้นะคะทำเป็นซับหนังด้วยเหมือนกันนะคะ ช่องซิปตรงนี้ทำเป็นซับหนังนะคะ ตัวซิปนะคะเป็นงานอะไหล่สีทองนะคะ ไม่ได้เป็นงานไนลอนนะคะ บอกเลยนะคะว่าสวยมากๆเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้นะคะตอนนี้นะคะ สีที่มีนะคะคือสีดำนะคะ และสีน้ำตาลค่ะ นี่สีน้ำตาลทองบ้องนะคะ เป็นงานอะไหล่สีทองเหมือนกันนะคะ ด้านหน้ากระเป๋านะคะ แล้วก็ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ดูด้านในกันค่ะนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ พร้อมสายคล้องมือเรียบร้อยนะคะค่ะ สนใจนะคะใบนี้นะคะ ทักเข้ามาได้เลยนะคะหยกมีพร้อมส่งนะคะ2ใบคือสีดำนะคะ แล้วก็สีน้ำตาลนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็ ฝากด้วยรู้สึกว่าชอบนะพอมารีวิวแล้วนะคะ ก็ฝากกดหัวใจกดแชร์ คอมเมนต์ได้นะคะ สนใจสินค้ากดโปรไฟล์ด้านบนได้เลยค่ะ